เกมวันนี้นะครับเป็นการเปิดบ้านของ KRABI FC นะครับพบกับศรีราชาซูซูกิ FC นะครับโอ้ที่สนามกีฬากลางจังหวัดกระบี่ครับ วันนี้ครับมีผู้เข้ามาร่วมชมตั้ง สี่พันห้าร้อย คนนะครับโอ้โหครึ่งแรกครับ ศูนย์ศูนย์ นะครับครึ่งหลังนี่มันหยดติ๋งเลยนะครับเป็นการแลกหมัดกันเลยนะฮะของกระบี่กับศรีราชาซูซูกิครับแลกกันหมัดต่อหมัดปอนต่อปอนเลยนะฮะ มาถึงช็อตนี้นะครับกระบี่ได้เตะมุมเปิดแล้วฮะเปิดเข้าไปครับแล้วก็โดนมงสกัดออกมาเคลียร์สกัดออกมานะฮะแต่ว่ากระบี่ครับโอ้ยตามมาเก็บบอล แล้วก็ ส่งออกข้างไหมครับ แล้วก็เปิดเข้าในไปแล้วครับพิทิวสอดมาจากเสาสองครับปาเข้าไปโล่งๆครับโอ้โห อ้าวอ้าวอ้าวแต่ลูกนี้ครับเอาไลน์แมนไม่ให้ครับล้ำหน้าครับโอ้ล้ำอะไรฮะ โอ้โหคนทั้งสนามเห็นว่าไม่ล้ำครับมีไลน์แมนแค่คนเดียวแต่กระบี่ก็ไม่ย่อท้อนะครับโอ้บุกมาครับ โอ้ครับพี่โอครับพี่โอลากกระชากไปครับแต่ก็โอ้ยซูซูกิมาถึงจังหวะนี้ครับซูซูกิเปิด เล่นสั้นครับศรีราชาส่งนะครับลูกนี้โอ้โหแต่ก็โยนยาวเข้าไปครับแต่ก็โดน กระบี่สกัดออกมาอืมนะครับเอาครับ โอ้ยทั้งคู่แลกกันอย่างมันจริงๆครับโอ้กระบี่ครับเน้นการสวนกลับเร็วนะครับโอ้ยแล้วก็กระชากไปทางริมเส้นครับปีกสองข้างของกระบี่นี่เด็ดจริงๆครับวันนี้โอ้โหครับดูครับดูโอ้โหพลิ้วจริงๆฮะโอ้โหเสียฟาวไปครับลูกนี้ และแล้วนาทีที่รอคอยก็มาถึงครับเมื่อกระบี่ครับโอ้ยหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษล็อกกลับในประตูล็อกเราประตูแล้วแล้วครับส่งมาไปแล้วครับโอ้โหโลเปสมงมาแล้วครับโอ้โหหนึ่งศูนย์แล้วครับกระบี่นะโอ้โหหนึ่งศูนย์มันจริงๆโอ้โห โอ้ อืมหืมครับช็อกแฟนบอลของศรีราชาไปเลยครับโอ้วันนี้แล้วกระบี่ก็ไม่ยอดครับเปิดลุยมีแล้วครับโอ้โหเอาล้ำหน้าล้ำหน้าฮะลูกนี้ โอ้ดูบรรยากาศครับโอ้โหผู้ชมส่วนใหญ่ครับเฮฮากันอย่างอือหือมากันคับคั่งเลยทีเดียวฮะ ศรีราชาก็บุกกลับก็ไม่ไม่สวนครับโอ้ยครับกระบี่ช่องมาแล้วก็ยิงสวนเข้าไปโอ้ยติดโอ้โหออกหลังไปนิดเดียวครับ อือหือ คือประมาณแล้วก็อะไรเนี่ยครับโอ้ยเป็นการผิดพลาดของกองหลังกระบี่ครับโอ้ยครับว่าศรีราชาตีเสมอไปแล้วครับโอ้ยไม่ครับอือไม่น่าพลาดเลยครับลูกนี้อืออะไรเนี่ยโอ้ แต่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรฮะเวลายังเหลืออยู่ครับเวลายังเหลืออยู่ครับกระบี่ครับได้ฟรีคิกปันลูกนี้ครับ เฉียดคานมานิดเดียวโอ้โหได้ลุ้นแล้วครับถือว่าได้ลุ้นแต่กระบี่ก็ไม่ย่อท้อครับใช้เกมโต้กลับที่ถนัดนะฮะ ไปทางริมเส้นอีกแล้วทางริมเส้นครับแล้วก็เปิดเข้ามาอือหือไม่ดีพอครับไม่เป็นไรครับ ศรีราชาได้เตะมุมบ้างฮะเปิดมาโอ้ยมองว่ากระบี่สกัดได้ครับแล้วก็สวนกลับแล้วครับกระชากไปแล้วครับโอ้ยกระชากแล้วครับ กระชากแดนกลางครับส่งออกด้านข้างอีกแล้วครับโอ้ยปีกแล้วจริงครับโอ้ยครับ โอ้ยสุขพรนั้นเปิดลูกนี้อืมติดครับสุขพร แล้วก็ยิงแป๊กโอ้โห มันจริงๆครับกระบี่ทุ่มเร็วครับโลเปสครับโลเปสโลเปสล็อกหนึ่ง ล็อกสองโอ้โลเปสโอ้แต่ใจติดโอ้พระเจ้าครับอืมเล่นอย่างกับพระเจ้าเลยนะครับกระบี่เปิดบอลสั้นครับ ส่งมาลูกนี้ แล้วครับโยนเข้าไปอืมหืมยิงเหลืออะไรนะนะฮะโอ้แล้วก็ KRABI ก็ โอ้โหสุขพรครับตัวเตี้ยไปอีกแล้วดูครับ แล้วก็ประตูที่สองก็มาถึงของ KRABI ครับโอ้ยมาลอบแบทครับลอบแบทบังทางไว้ส่งออกข้างไปส่งออกข้างไปแล้วเปิดมาลูกนี้ยิงล่องๆครับพี่ออยิงล่องๆเลยครับโอ้โหสองหนึ่งครับโอ้โห มันจริงๆโอ้โหดูแฟนบอลครับดูแฟนบอลโอ้โห สนามแทบแตกแล้วฮะวันนี้อื มันกันจริงๆเลยโอ้ย โอ้โหแล้วก็เกมของศรีราชาซูซูกิก็อืมโชคร้ายไปครับเมื่อสุรจิตโดนใบเหลืองที่สองแล้วฮะโดนใบเหลืองที่สองครับโอ้ต้องออกจากสนามไปโอ้โห แต่ศรีราชาก็ไม่ย่อท้อนะครับสิบคนไทยลูกนี้ครับอืมต้องสกัดออกหลังไปนะโอ้โหศรีราชาเขาสู้จริงๆเปิดแต่มุมมาอืมต้องสกัดนะฮะโดนบุกซะส่วนใหญ่เลยครับด้านหลังโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวแล้วก็ KRABI ก็เน้นโต้กลับเร็วนะฮะเนี่ยได้อีกแล้วครับจังหวะเนี้ยโอ้ยชิงวันทูกันครับแล้วครับ ปะหลุดอีกแล้วครับ KRABI หลุดอีกแล้วหลุดอีกแล้วไปแล้วครับ สุขพรสุขพร สุขพรไปแล้วครับเปิดดิโอ้โหผู้รักษาประตูศรีราชาออกมาบินไว้ได้อืมอ้าว สองเท่าครับสองเท่าครับเป็นไปได้ยังไงครับช็อกไปเลยครับ แฟนบอล KRABI ถึงกับช็อกอะแต่ครับโอ้ยสองเท่าก็ไม่เป็นไรครับพยายามโอ้สู้ต่อไปครับโดนตีเสมอช่วงท้ายเกมนี่ครับลำบากเหมือนกันครับโอ้แต่ว่าก็ไม่ยอมแพ้ครับ บุกครับบุกครับ อือแต่เกมรับศรีราชาวันนี้เข้ามาเหนียวจริงๆ โอ้โหไม่น่าพลาดนะโอ้ดูแฟนบอลครับอือเดินออกกันแล้วฮะ โอ้คงผิดหวังฮะโอ้วันนี้ แล้วก็โอกาสสุดท้ายอือติดอือยังได้เตะมุมยังเตะมุมเตะมุมฮะ เตะแล้วอือเกมรับของศรีราชาวันนี้เขาเหนียวจริงๆแล้วครับแล้วก็ ถือว่า KRABI ทำได้ ไม่ดีพอเองนะครับแต่ว่าจบเกมครับเสมอไป สองสอง ครับแต่ว่ายังไงก็สู้ๆต่อไปเลยครับ KRABI FC